สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระสถิตกลางใจไทยทั้งหลายพระเกียรติยศลือเรื่องเกิดกำจายพระศกถวายสดุดีองค์มาตราน้ำพระไทยพระกรุณาที่หานมั่นแม้นฝ่าฟันของภัยยังไปหาเพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกข์ปวงประชาให้ผ่านพ้นวันเวลา อันร้าวรานสองประหัตอบอุ้มจึงคุ้มราดชนทั้งชาติปราศสียกทุกข์เป็นสุขสารพระราชกิจพระอุทิศพระราชทานเพื่อสืบงานสารคุณค่าประชาชนราชมงคลสุวรรณภูมิจึงเบิกฟ้าเชิญปวงเทพเทวาประทานผลเศกพระพรถวายชัยบรรดาลดน มิ่งมงคลพร้อมพรั่งตีรังเทินด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าสำนักสายกิจศึกษาสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยายลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ